Realme เตรียมเปิดตัว สอง สมาร์ทโฟนรองรับ ห้าจี รุ่นใหม่เร็วๆนี้ ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหก ห้าจี พร้อมจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และแบต สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ Realme เตรียมเปิดตัว สอง สมาร์ทโฟนรองรับ ห้าจี รุ่นใหม่เร็วๆนี้ ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหก ห้าจี พร้อมจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และแบต สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ ระยะหลังมานี้ครับได้มีข่าวลือเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของแบรนด์ Realme เผยออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการพบ สอง สมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นใหม่ ได้ผ่านการรับรองจากทางเทียน่าของประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยใช้ชื่อรหัสว่า อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองหนึ่งเจ็ดหก และ อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองสองศูนย์ศูนย์ จึงได้เผยภาพตัวเครื่องและสเปคออกมาอีกด้วยครับ คือในรุ่น อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองหนึ่งเจ็ดหก มีหน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าแบบ Punch Hole Display พร้อมฝาหลังเงางามแบบกระจก และกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัวครับ Quad Camera ในแถบสี่เหลี่ยมที่มุมบนซ้ายคล้ายกับรุ่น Realme วี ห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ที่มีสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบจุดเก้า คูณ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ คูณ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม หน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล มีค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Octa-Core Processor ที่มีความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ คาดว่าเป็นรุ่น Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ครับ และมีให้เลือก หก กิกกับ แปด กิก ส่วน ROM มีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน แปด ล้าน สอง ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รองรับเครือข่าย ห้าจี แบบ Dual Mode ทั้ง เอ็น เอ และ เอ็น เอส เอ ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ส่วนในรุ่น อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองสองศูนย์ศูนย์ มีดีไซน์คล้ายกับรุ่น Realme ซีสิบห้า ด้วยหน้าจอมีติ่งทรงหยดน้ำ พร้อมกล้องหลัง สาม ตัว Triple Camera ในกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มุมบนซ้ายที่มีสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่ คูณ เจ็ดสิบหกจุดแปด คูณ แปดจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Octa-Core Processor ความเร็วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ คาดว่าเป็นชิป MediaTek Dimensity เจ็ดสองศูนย์ ครับ และมีให้เลือก สี่ กิก หก กิก และ แปด กิก ส่วน ROM มีให้เลือก หกสิบสี่ กิก กับ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกครับ ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera ที่มีความละเอียด สิบสาม ล้าน สอง ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รองรับเครือข่าย ห้าจี แบบ Dual Mode ทั้ง เอ็น เอ และ เอ็น เอส เอ ครับ ให้แบตเตอรี่ไปที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ถ้าดูจากสเปคที่เผยมานี้แล้วคาดการณ์กันไว้ว่ารุ่นที่มีเลขรหัสโมเดล อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองหนึ่งเจ็ดหก จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นรองเรือธง ส่วนรุ่น อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สอ สองศูนย์ศูนย์ เป็น Smartphone ระดับเริ่มต้นถึงระดับกลาง ที่รองรับ ห้าจี ในราคาที่เข้าถึงง่ายครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ